คาแต่คาแต่กดนะ มาจ้ารอบสองมาชมอุ้ยเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
เอาคุณยายไปไหน
โน่นไง
เออมาก่อนเราเลย
ไปดูไปดูไปดูของไปดูของกันดีกว่า มาชมมาชม มาชมว่าเขามีขายอะไรกันบ้าง แล้วก็ช็อปเลย ไม่ชมอย่างเดียวนะช็อปด้วย เรามันสายช็อปอยู่แล้ว เออเนี่ย ที่คาดผมที่หนีบผมเนี่ยสวยไหมเนี่ย แว่นตาก็มีนะโดน โอ้โห เก๋ๆ นี่ อ๋อ นี่ที่ใส่รีโมท เออเราน่าจะมีใส่เนาะ เพราะว่าของเราก็ ไอ้นี่มากเลย นี่ต่างหูก็มี แหวนก็มีที่คาดผม โอ้เยอะมากเลย สวยมากเลยอ่ะ ดูสิ โอ้โห เยอะมากเลย ของเด็กเล่นก็มี แหวน มีร้านเสื้อผ้า ร้านรองเท้า โอ้ สวยงาม นี่นะครับ ตลาดต้นตาลของจริงเห็นเปล่าโน่น นี่คริสต์มาสก็มี นี่ร้านนาฬิกา เสื้อผ้า เฮ้ย ตัวละห้าเก้าเองเหรอ ถูกแท้ น้ำหอมก็มีนะครับ โอ้โห สวยงามมากเสื้อผ้า โอ้ เสื้อผ้าก็สวย สวยและถูก สวยและดี มีที่ไหน มีที่นี่ตลาดต้นตาล ดู กระโปรง สวยไหมล่ะ เสื้อผ้าเด็กดูสิ สวยมากเลย นี่มะพร้าวปั่น โอ้โห อายาบาร์บีคิว มีเสื้อผ้าด้วย เสื้อผ้ามือสองถูกมากเลยอ่ะทุกคน สี่สิบบาท สี่สิบบาท ร้อยบาทก็มี สวยนะเนี่ย
ได้นะครับ
เออ สวยนะเนี่ย เอายายตื้มดูสิ เออยายกล้อง
ไม่ต้องเอาสี
ถูกนะเนี่ย
ฉันจะซื้อใส่นอนไงแต่ว่าไม่ต้องใส่ไม่
ถูก
ฝั่งนี้มันเป็นเสื้อมือสองหรือเปล่า
ต้องอะไรมากมายหรอกใส่นอนนะ
ใช่ second hand แต่ดูดีนะ
ใช่แต่ดูดีก็ซื้อได้ราคาฝั่งนู้น
นี่
เออ
ก็มีเยอะ
ฉันไปฉันก็จัดทิ้งเลย
ฝั่งคุณจะมีเห็นบัตรสองร้อยห้าสิบอ่ะคุณนะฝั่งคุณนะ
เนี่ย อืม
ไม่ไม่ไม่ของเขาของเขา นี่ใส่นอนพอดีเลย
ยี่ห้อด้วยนะเนี่ย
พับในพับใน
ยี่ห้อนะทุกคนดูสิ
อืมสวย
เออ Flip-flop Adidas ก็มี
ฉันไม่มีหรอกเสื้อใส่นอนแต่ นามากไม่ดีนะเอาบางๆแบบนี้นี่สวยนี่ นี่โอ้ตัวนี้
ตัวเท่าไรเนี่ย
ตัวละร้อยค่ะ
อืม
ไปดูได้สอบถามได้
ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวไหนครับลูกค้า
ราวนี้เท่าไรเนี่ย
อ๋อราวนี้จะราคาแล้วแต่ตัวจะไม่เท่ากัน ตัวที่สามร้อยเก้าสิบบาท
อ้าวเหรอ อ๋อ จะอยู่ในนี้ใช่ไหมราคา
เป็นงาน Fila ใช่ครับแต่พอดีผมเพิ่งขึ้นใหม่ก็เลยยังไม่มีราคาติดเลยใช่
อ๋อ
วันนี้ขึ้นใหม่หลายตัว
มันยี่ห้อ มันยี่ห้อ
ใช่ครับอย่าง Tommy ถ้าในนี้ secret ที่สุดที่ผมมีก็จะเป็น Tommy Ralph อ่า Tommy ตัวนี้
เออ นี่สวยเห็นตัว
เป็น half zip เหมือนที่ผมใส่ผมใส่ Polo Ralph ใช่ไหม feel เนี้ยเดียวกัน
อา
feel เดียวกัน
ใช่ เห็นเมื่อกี้หยิบแล้วนี่ก็สวย
ผ้าใหม่มากๆเลย
สีขิ สีอะไรนะ สีเหลือง
อ๋ออันนี้ครับผมจะมีราวร้อยหนึ่งแล้วก็ร้อยห้าสิบ
อ
ผ้าใหม่เหมือนกันื
ม แต่อันเนี่ยสวย ของยี่ห้อ
ยี่ห้อครับผมจะคัดมาเฉพาะเพราะฉะนั้นเขาจะใหม่แล้วก็ผ้าเขาจะไม่ย้วย
ใช่
ใส่เขา
ยี่ห้อทอมนะจ๊ะ ยายตึ้ม ไม่มีคนก็ขอลงก่อนนะคะ